กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยโหต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทานแล้วนะฮะ หน้าท้องแบนราบเลยทีเดียวนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอลีนาเอสไฟเบอร์นะฮะเป็นตัวดีท็อกนะคุณผู้ชมนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักขับถ่ายยากย้ำนะฮะน้ำหนักเยอะขับถ่ายยากมีพุง
อืม อืม อือฮึ
หน้าท้องท้องผูก ปัญหาพวกนี้มีทุกคน
อืม
นะฮะโดยเฉพาะหน้าท้องที่มันยื่นออกมานะฮะกินอะไรแล้วก็มันไม่มันไม่ได้ขับถ่ายออกมาเนี่ยคุณต้องเจอเอลีนาเอสไฟเบอร์นะฮะเพราะเอลีนาเนี่ยเขาใช้สารสกัดนะจากผักนะฮะที่เป็นออร์แกนิกนะฮะสามสิบชนิดเลยคุณจะเห็นว่ามีบรอกโคลีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็เขามีตัวพรีไบโอติกซึ่งเป็น เอฟ โอ เอส นะฮะ
ครับ
ทำให้จุลินทรีย์ที่ดีๆอยู่ในลำไส้เนี่ยมันสมดุลกันทำให้เราขับถ่ายได้อย่างปกติไม่ทรมานด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งเดือนถ้าคุณทานทุกวันเนี่ยนะฮะตัวเอลีน่าเนี่ยคุณทานทุกวันหนึ่งเดือนเขาบอกว่าเขาการันตีเลยว่าสามารถที่จะลงไปได้ห้ากิโล
อืม โอ
ห้ นึ่งเดือนห้ากิโลสำหรับเอลีน่าหรือคนที่หน้าท้องยื่นๆใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่าสิบห้าวันรู้เรื่องนะครับมันจะแบนราบลงไปเลยนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเอลีน่านะคะเอสไฟเบอร์พูดมาขนาดนี้แล้วหลายคนบอกว่ากล่องละพันใช่ไหมกล่องละ
ครับ เออ
สองพัน ใช่ไหม เราบอกเลยว่าสี่ร้อยยังไม่ถึงเลยค่ะ
อ่ะวันนี้ครับปกติหนึ่งกล่องเนี่ยราคาหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าแบบนี้นะฮะหนึ่งกล่องเราลดเลยตอนนี้เจ้าของให้จ่ายเพียงแค่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะฮะ
อร่อยด้วยนะอร่อยด้วยนะ
ถือว่าบอกได้เลยว่าคุ้มอร่อยดื่มง่ายเนี่ยหอมเลยนะฮะแค่เทมายังไม่ทันได้แบบว่าผสมกับน้ำอย่างครบหมดเนี่ยโอ้โหสีสันน่ากินมากเลยนะใครสนใจ
ผักไงผักผักออร์แกนิก
ใครสนใจนะสามารถโทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับรวมถึงติดต่อรายละเอียดได้ที่แฟนเพจนะครับ Elena H Fiber ใครอยากจะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้าไปได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคุณแม่
นี่
เป็นไง
คุณผู้ชม มันเหมือนน้ำผลไม้
อืม
มันอร่อย
อืม
มันเหมือนน้ำผลไม้แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลน้ำหนัก
อืม
การดีท็อกการรักษาสมดุลภายในร่างกายแต่รสชาติคุณกินง่ายมากน้ำผลไม้ชัดๆเหมือนน้ำองุ่นอร่อยอร่อยอะ
อืม
นะฮะอ่ะเหลือเท่าไหร่นะสามร้อยเก้าสิบ
ครับตอนหนึ่งกล่อง
สามร้อยเก้าสิบโปรเฉพาะรายการเรารายการเดียวนะฮะ
อ่า
หนึ่งเดือนห้ากิโล
อ่านี่คุณแม่เป็นไงเป็นพรีเซนเตอร์สาวสวยนะฮะ
นี่ลูกสาว ปาปรพัฒสอนดิษฐ์ดำรงมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันสิบสี่แล้วก็ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนเจ้าของคือคุณมิวสวยมากตัวนิดเดียวนะฮะ
อ่า ครับ
รัชยาภาใช่ไหมนะฮะเป็นผู้บริหารเอลีน่าชอยใช่ไหมนะคุณผู้ชมนะฮะสินค้าดีมีคุณภาพมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายราคาจับต้องได้ต้องเอลีน่าเอสไฟเบอร์ฮะ
ครับ ครับ อ่าก็ใครสนใจอย่าลืมครับติดต่อเบอร์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยที่แฟนเพจ Arena F Fiber นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับไปดูประเด็นร้อนๆในวงการบันเทิงกันต่อเลยนะครับมีให้ชาวเน็ตนี่นะฮะได้มาเมาส์แล้วก็สืบกันต่อนะฮะต่อมเผือกทำงานหนักกันอีกแล้วล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเองได้มีการปล่อยคำใบ้ปริศนาถึงเรื่องราวของนักปั้นมือทองที่เป็นนักปั้นมือทองรายหนึ่งที่เขาบอกว่าตอนนี้ฮุบเงินเด็ก
นักปั้นมือทองมีคนเดียวนะ
ฮุบเงินเด็กเขาถามว่าใครกันเนี่ยเดี๋ยวเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่
ฮุบใช่ไหมฮุบใช่ไหม
ฮุบไปเลย
ไม่ใช่อุ๊บเงินเด็กนะ
ฮุบเงินเด็กนะครับ
โอเคโอเคค่ะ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 
เหตุนี้ก็ได้มีการเอามาเมาส์นะฮะจากรายการรายการหนึ่งชื่อว่าเผ็ดมันบันเทิงนำมาขยายต่อถึงเรื่องราวเผ็ดมันบันเทิงนี้ของคุณแอนนาเนาะแอนนาทีวีพูลบอกว่านักปั้นมือทองที่ฮุบเงินเด็กเนี่ยหลังจากเรียนเนี่ยไปคือเป็นการเรียกค่าสมัครไปก่อนนะฮะ
อ้าวตายห่าแล้ว
เออ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวฟังนะว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นอย่างไรเริ่มต้นนะฮะเหตุนี้บอกว่าฟังนะเพราะว่างานนี้เนี่ยมีทางด้านของคุณแม่แอนนาเขาพูดมาถึงนักปั้นมือทอง
โอ้ เออ
ฮุบเงินเด็กบอกว่าแม่เด็กเนี่ยจ่ายเงินนักปั้นไปให้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพ
อ้าวตายห่าแล้ว
เพื่อจะดันเข้าวงการ
อ้าว
สรุปตอนแรกเนี่ยต้องจ่ายหลักหมื่นแต่ไปไปมามามันช่วงโควิดอีกคุณแม่
เออ ค่ะ
เขาเลยอ้าวไม่เป็นไรลดให้
เออ
ช่วงโควิดลดให้เหลือ เจ็ดพัน บาท
เออ
แต่เปลี่ยนเป็นการสอนแบบคอร์สออนไลน์แทน
ค่ะ
พอห้า สี่ สาม สองผ่านไปเกือบปีปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เออแม่เด็กก็ติดต่อไปที่นักปั้นกลับว่าเงียบใส่
ค่ะ
ไม่บอกไม่กล่าวไม่พูดว่าจะทำอะไรต่อเลยไงก็เลยงงว่าเอายังไงอะ
อ่า อ่า
จะสอนต่อไหมหรือว่าอะไรยังไง
โอ้ย
เออจนตอนนี้แม่ท้อใจมาก
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมนักปั้นถึงเงียบแบบนั้นเพราะสำหรับคนต่างจังหวัดเงิน
อ่า
เจ็ดพัน บาทมันคือเยอะนะ
เยอะมาก
เออแต่แม่ฝากบอกว่าถ้านักปั้นเห็นข่าวนี้แล้วบอกว่าจะมาสอนต่อแม่บอกว่าไม่เอาแล้วนะไม่อยากให้ลูกไปเสี่ยง
ค่ะ
ขอเงินคืนละกันแต่ถ้านักปั้นบายเบียงไม่ขอเอ่อไม่คืนเงินให้เนี่ยก็บอกไม่เป็นไร
โอ้ย
แม่ถือว่าเอาให้เป็นการซื้ออาหารให้หมาให้แมวแล้วกัน
ว้าย
แยกย้าย
แม่พูดมาขนาดนี้กูว่าเอาหน้าหน้าแม่กูขึ้นเถอะ
เอออุ้ย บอกว่าปอรอไม่กล้าทายเลยว่าใครให้แม่แอนนาไปคุกคนเดียวแล้วกันอันนี้จากเพจที่มันทิ้งท้ายเพราะแม่แอนนาพูดนะและหลังจากที่เพจดังออกมาเมาส์ถึงนักปั้นมือทองฮุบเงินเด็กก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์รวมถึงตามสืบตามขุดกันแบบสุดๆเลยจนมีอักษรย่อเนี่ยหลุดออกมาในคอมเมนต์กันเพียบส่วนใหญ่เขาก็ไปเม้นคนนั้นคนนี้จะใช่คนที่เราพุ่งเป้าไว้หรือเปล่าคาดเดาหรือเปล่างานนี้แต่ก็ยังไม่เห็นนะว่าเป็นนักปั้นเอ้ยเป็นตัวอักษรย่อเห็นดูได้ไหมอ่ะ
โอ้ตายแล้ว อีโอม มึงพูดมาขนาดนี้อีห่า
เปิดภาพใหญ่ได้ไหมมองไม่เห็นนะพี่รันขอดูแป๊บหนึ่ง อุตสาหะ รอหัวหน้าห้องค่ะคู่หูลุงพลป้า
ว้าย
ค่าอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยคือคำใบ้เพิ่มใช่ไหมอาหารหมาแมวจะมีใครล่ะที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เยียนนา
อะไร
เยียนนามันอ่านเหรอ
อ๋อตกใจ
เดี๋ยวฉันโทรหาแม่ฉันก่อน เธอแล้วก็เขาพูดเขาเขียนแค่นี้เหรอ
แค่นี้อันนี้มันคือจากรายการของเขาเผ็ดมันบันเทิง
เออ ยังไงเนี่ยแยนนาลูกสาว
ไม่ได้โทรหาลูกสาวหรือโทรหาใคร
โทรหาแม่กูนั่นแหละ
จริงจัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแม่กูอยู่ไหนวะเบอร์แกเป็นคุณแม่พี่เต๋าเอง เข้าใจผิดหรือเปล่าไม่ว่าเข้าใจกันผิดหรือเปล่า
ไม่ทราบอันนี้คือการ
เอ อ
คือคุณอนาก็อาจจะไป ได้มาอีกทีหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบไงคุณแม่
จริงๆก็น่าจะโทรหาแม่ก่อนนะ ถ่ายถามอะไรกันก่อน อีเวนนี่ก็เอานี่ไง เดี๋ยวนะ พิมพ์ดีกว่าเนาะ
โทรก็ได
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสงสารแก
้ ไม่เราก็เดี๋ยว
มึง
เอาออกไง
ไม่เอาไม่เอา
ชุบออกได้อย่างนี้มัน
ไม่เป็นไรนี่ก็เราก็ถามแม่ยังไง
เดี๋ยว
ใครเขียนนะ
ไม่อันนี้ไปจากกระแสเจมอยร้อยแปด
ไม่ เจ๊มอยเหรอ
อืม
เจ๊มอย เจ๊ทอยวะ <laughs> เจ๊มอย ร้อยแปดใช่ไหม
เนี่ยถ้าโทรไปก็จบแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา เออเดี๋ยวแกตอบแล้วแกตอบก่อน
เอออ่ะนะฮะ
อีเขียนมาขนาดนี้
โอ้ย
เขียนมาขนาดนี้
เออ
เหลือจะเอาหน้าใส่อ่ะเออ
ไม่รู
อื้
ขอไม่ถ่ายแล้วกันว่าคือใครนะฮะ
ม อื ม
อ่ะดีกว่าคุณผู้ชมครับระหว่างรอ เขาตอบสิเผลอรู้ชื่อ
เออ
ย้อนนาทีเวียร์ ศุกลวัฒน์เผชิญหน้ากับแพน
อันนี้อ่านอ่านว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เนี่ยไหมเขียนถึงใครนะ
คุณจรันโปรดิวเซอร์
เหรอ
เออ จะให้อ่านเหรอ
เออ
เออไป
เอาเอาคืนแล้วเห็นไหมมันเอาคืนแล้วไอโอมันเอาคืนรันแล้ว
ย้อนย้อนนาทีเวียร์ ศุกลวัฒน์ดีกว่าครับเผชิญหน้าแพนเค้กเขมนิจนะฮะเป็นภาพเก่าคลิปเก่าที่หลายคนเนี่ยก็เอามาแชร์กันอีกครั้งก็ไม่รู้เพราะอะไรครับเพราะว่าหลังจากที่ทางด้านของเบลล่ารานีออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงประเด็นดราม่าแล้วคุณเวียร์ก็ออกมาพูดแล้วเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้สำหรับอดีตคู่รักอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และก็สาวแพนเค้กเองเคยคบหากันมานานกว่าห้าปีความรักนั้นเริ่มต้นจากการเล่นละครเรื่องเดียวกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆนะฮะถึงขนาดทำกิจการด้วยกันเลยแล้วก็มีบ้านติดกันด้วยแต่แล้วทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามฝันครับเมื่อมีข่าวลือออกมาว่าคุณแม่ของฝ่ายหญิงนั้นไม่ค่อยจะปลื้มสักเท่าไหร่เลยต้องจบรักครั้งนี้ไปจนกระทั่งนะฮะงานรับรางวัลเนี่ยสาวแพนเค้กรับหน้าที่เป็นพิธีกรและก็ได้ประกาศนะซึ่งหนุ่มเวียเองก็ได้รับรางวัลนั้นจังหวะที่ต้องเดินขึ้นไปเผชิญหน้ากันเนี่ยนะฮะทั้งคู่ก็ได้เจอยิ้มแย้มทักทายกันเดี๋ยวเรามีคลิปมีคลิปไหมฮะพี่ลาน
เออ
ไม่มีนะเออก็เป็นคลิปด้วยนะฮะที่เจอกันปุ๊บเนี่ย ก็เขาบอกว่าตอนนั้นบอกว่าไม่ถูกกันแล้วแน่ๆเลยแม่จำได้ใช่ไหมล่ะว่าตอนที่เลิกลากันบอกต้องมองหน้ากันไม่ติดแล้วแน่เลย
เขาเลิกกันมาตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่ไม่อันนี้เป็นภาพเก่านะไม่ใช่ภาพใหม่เออใช่เป็นภาพตอนนั้นที่เลิกกันใหม่ๆอ่ะเออแล้วคราวนี้เขาบอกว่าต้องไม่ต้องไม่ญาติดีกันแล้วแน่เลยต้องทะเลาะกันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยภาพเนี้ยพอเป็นภาพนี้มาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขายังยิ้มแย้มกันได้เลยแล้วปัจจุบันเขาคงคุยกัน
ภาพเก่าเหรออืม อ๋อ เออ อืม
ปกติหรือเปล่าเอาไม่คุยกันแล้วเหรอ
ทำไมไม่รับสักทีโทรไปไม่รับสาย
ไม่ใช่ไอแพนเค้กนะ
อ๋อแพนเค้กเหรออ้าวผมนึกว่าเบลล่า
แพนเค้กกับเวีย แพนเค้กกับเวียสิอันนี้พูดหมายถึงว่าเป็นความสัมพันธ์ในตอนนั้นน่ะ
เขาบอกว่าเวียเนี่ยนะยังรักแพนเค้กอยู่นะแต่ว่าแพนเค้กเขาก็มีพี่หมีแล้วนะคะเขาบอก
เออ ครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เราพูดในเรื่องคู่รักในอดีตอ่า
เออเขาเขายังเป็นห่วงเป็นใยแพนเค้กอยู่เพราะเป็นคนแรกของเป็นคนแรกในวงการของเขา
ครับ ครับ
ที่เขาเจอความรักกับนางเอก
อือฮึ
นะคะกับแพนเค้กตอนนั้นแพนเค้กดังมากนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเวียเวียกำลังจะก้าวมาดังแต่ว่าแพนเค้กเขาดังอยู่แล้ว
อืม
แล้วตอนหลังก็มีปัญหากันก็เลิกลากันไป เขาบอกว่าเวียนี่ก็แบบว่าตอนเลิกกับแพนเค้กนะ
อืม
อืม นะคะจนมาเจอเบลล่าเนาะ
ครับ
เบลล่าก็
คบหากันมาเก้าปี
ก็คนละช่องมันคนละช่องกันนะฮะ
อืม
มันคนละช่องกัน แต่ว่า โอ้ตายละ แต่เขาบอกแฟนใหม่เป็นคนนอกวงการนี่
อืมเห็นมีหลายเพจครับแบบว่าไปตามขุดตามสืบแล้วก็มีการหลุดมาแล้วว่าสาวนอกวงการคนนั้นคือใครด้วยนะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ชัวร์ไงเดี๋ยวรอชัวร์ๆเราจะมาพูดกัน
นะคะ มึงจะสืบทำไม
ทำไม
สาวนอกวงการคนนั้นชื่อเต๋า
เต่าอะไรเต๋าทีวีพู
<laughs> เต๋า
ต้องบอกไปเลยความจริง
ใช่
ใช่
ดิฉันเองค่ะที่เป็นมือที่สาม สาวนอกวงการ
สาวนอกวงการ
ใช่ค่ะ
เป็นสาวนอกวงการการแสดง
ใช่ค่ะ
อืม
สัมภาษณ์สิ
สามารถว่า
เอาสัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่า
เออไม่ทราบว่าเป็นมือที่สามจริงหรือไม่ฮะ
ก็ไม่นะคะก็ตอนที่พี่เขามาคุยเขาบอกว่าเขาเลิกแล้ว
อ่า
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
แต่หลายคนพุ่งเป้าว่าเราเนี่ยคือต้นเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องไปเลิกกัน
ไม่น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นเรื่องอื่น
<laughs> เรื่องไหนอะ
อันนี้ไม่ขอให้การขอให้การในชั้นศาลค่ะ
<laughs> อ้าวแต่ว่าจะฟ้องร้องกันเหรอถึงขึ้นศาล
เปล่ากูพูดไปอย่างนั้นแหละ
ฟ้องร้องกันเลยนะขึ้นศาลกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
เออนี่นะครับคนก็เลยไปย้อนวินาทีนั้นกันนะแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยพอความสัมพันธ์แพนเค้กกับเวียเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปแล้วเขาเดี๋ยวเราต้องมาจับตาดูว่าความสัมพันธ์ของที่รถสาธารณะหรือพี่น้องระหว่างเวียกับเบลล่าเนี่ยจะเป็นยังไงเขาก็เอามาเปรียบเทียบกัน
จะเป็นยังไงก็เขาไม่คุยกันแล้วโอเค
อืมครับ
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วไม่ตอบไหม
อ่ะ อะไรนะ
ไม่ตอบ
ตอบไปยังคะแม่กู ไม่ต้องไปอ่านชื่อนะ
ไม่ต้องอ่าน
ฉันว่าแกไม่อ่านนะ
ก็บอกให้โทรไปเลยเดี๋ยวไปตัดออกได
จะอ่านยังไม่อ่านเลยโทรไปก็จะรับไหมล่ะไม่เอาอ่ะสงเป็นเป็นห่วงคุณแม่ไง
้ อ่ะพักเบรกก่อนดีกว่าอ่ะ อ่ะพักเบรกก่อนเนี่ยขอบคุณนี่เลย
อ่ะคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมนะคะอยากอ่าคนที่มีหน้าท้องเยอะๆย้อยๆออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย
ครับ ครับ
ตัวเอลิน่าเอสไฟเบอร์ตัวนี้เอาอยู่นะคะคุณผู้ชมนะคะ น้ำหนักเยอะหน้าท้องเยอะขับถ่ายลำบากมีปัญหาเรื่องของลำไส้ท้องผูกบ่อยๆนะคะทานตัวนี้รสชาติอร่อยเพราะว่าสกัดจากพืชผักผลไม้สามสิบชนิดนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะ
อืม อืม อืม
และที่สำคัญมีตาเขาเรียกว่าพรีไบโอติกนะฮะ F O S นะฮะ
ครับ
ทำให้เขาเรียกปรับสมดุลในลำไส้ของคุณเนี่ยนะฮะทำให้มันขับถ่ายได้อย่างเขาเรียกว่ามันมีความสุขอะ
อืม
ไม่ต้องมาเป็นโรคลิซซี่ด้วยนะฮะท้องผูกนี่เป็นลิซซี่นะฮะแล้วก็มันจะทำให้ผิวพรรณเราไม่เปล่งปลั่งด้วยนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าคุณทานไปเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องแล้วก็ออกกำลังกายด้วยเนี่ยมันจะลงถึงห้ากิโลเลยทีเดียว
ครับ อืม
สำหรับเอลิน่าเอสไฟเบอร์พูดมาขนาดนี้แล้วหลายคนบอกว่า สามพัน สองพัน พันหนึ่งแน่นอน พันห้าร้อย แน่นอน
ครับ
พี่เต๋าบอกเลยว่า สี่ร้อย ยังไม่ถึงค่ะ
วันนี้เนี่ยข้างกล่องเนี่ยหนึ่งกล่องราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อเนี่ยราคาพิเศษเลย หนึ่งกล่องเหลือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะ ใครสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า หรือที่ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะติดต่อรายละเอียดครับ นี่แฟนเพจนะครับเอลิน่าเอสไฟเบอร์ครับ และใครอยากเป็นตัวแทนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องดูจากทางทางของเจ้าของเองคุณมิวใช่ไหม
คุณมิว
คุณมิวรัชยาภาผู้บริหารเอลิน่าชอยเนี่ยก็หุ่นดี รวมถึงน้องปลาด้วย
ปรพัฒสอนมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เออ
สองพันสิบสี่ นะฮะ
ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็สวยด้วยนะหุ่นดีมาก
เป็นพรีเซนเตอร์นะคุณผู้ชมนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ประชงเองหลังร้านไม่ใช่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายใครอยากดูแลเรื่องน้ำหนักนะคะเอลิน่าเอสไฟเบอร์อร่อยด้วยน้ำหนักลงด้วยนะคะผู้หญิงผู้ชายทานได้หมดนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ
ครับ ครับ